ไม่อยากผมร่วงต้องรู้8สาเหตุนี้นะคะ หลายคนเริ่มมีอาการผมร่วงมาก พี่ปลาบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าร่วงมากเป็นไงคะ หัวล้าน เสียสุขภาพ จิต เรียกว่าบุคลิกภาพของเราเสียไป เพราะฉะนั้นเราต้องทราบ8สาเหตุนี้เพื่อที่จะหาทางป้องกัน วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ โรคผมร่วง ปัญหากวนใจนะคะของทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็บอกว่าทำให้เสียบุคลิกภาพ แล้วก็ส่งผลเสียต่อด้านจิตใจของผู้ที่เป็นเกิดความเครียดและก็วิตกกังวลนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยว่า เอ๊ะ สาเหตุของผมร่วงมีกี่สาเหตุ และแต่ละสาเหตุมีลักษณะอย่างไรบ้าง แล้วตอนนี้เรากำลังเป็นโรคผมร่วงอยู่หรือไม่ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าเส้นผมของคนเราเนี่ยเขาดูมาแล้วจากการศึกษา จะมีประมาณ 80,000 ถึง 1,200,000 เส้น โดยจะงอกยาวขึ้นวันละประมาณ 0.35 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็อายุของเส้นผมเนี่ยจะนาน 2-6 ปี ซึ่งโดยปกติคนเราจะมีผมร่วงเป็นประจำทุกวัน แต่ไม่เกินวันละ 30-50 เส้น ตอนนี้เรามาดูสาเหตุเลยนะคะว่าผมร่วงเนี่ยผิดปกติเกิดจากอะไร ข้อที่ 1 กรรมพันธุ์ค่ะ Androgenic Alopecia พบได้ในเพศหญิงและเพศชาย แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะพบในเพศชาย ซึ่งรากผมจะมีความไวต่อฮอร์โมนแอนโดรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชาย ทำให้เส้นผมมีอายุสั้นกว่าปกติ และเส้นผมที่เกิดใหม่มีขนาดเล็กและบางลง เห็นเป็นเส้นขนอ่อนๆ ทำให้ผมบริเวณนั้นดูบางลง ส่วนมากจะเกิดขึ้นบริเวณกลางศีรษะแล้วก็หน้าผาก ทั้งนี้นะคะ เพศชายสามารถเริ่มสังเกตตัวเองได้เมื่ออายุเท่าไหร่รู้ไหมคะ 20 ปีขึ้นไป ขณะที่เพศหญิงมักเริ่มแสดงอาการหลังวัยหมดประจำเดือน ข้อที่ 2 ผมร่วงจากผมหยุดเจริญชั่วคราวค่ะ อุ๊ย หมายความว่าไงล่ะพี่ปลา หมายความว่าในแต่ละวันเนี่ย เราจะมีเส้นผมประมาณ 10-15% ค่ะ ที่หยุดเจริญแล้วก็หลุดร่วงไป แต่ในบางภาวะ เส้นผมที่กำลังเจริญอาจหยุดการเจริญในทันที ทำให้เส้นผมเสื่อมแล้วก็หลุดร่วงเพิ่มจำนวนมากกว่าปกติ เช่น เราเคยได้ยินไหมคะ ผู้หญิงหลังจากคลอดบุตร มักจะพูดว่าผมร่วงสม่ำเสมอเลย โอ้โห ร่วงบ่อย ทารกแรกเกิดหลังจากที่ป่วยเป็นไข้สูง หลังจากที่ได้รับการผ่าตัดใหญ่ การเจ็บป่วยเรื้อรัง การเสียเลือด การบริจาคเลือด การใช้ยาบางชนิด และภาวะเครียดทางจิตใจ ผมร่วงชนิดนี้มักเกิดขึ้นในเวลา 1-3 เดือน หลังจากนั้นก็จะหยุดร่วงและงอกขึ้นใหม่ตามปกติ ข้อที่ 3 ผมร่วงเป็นหย่อม Alopecia areata เป็นอาการที่ผมพบบ่อยมากเลยนะคะ ในเรื่องของผม และพบได้ในทุกช่วงอายุ มักจะมีอาการผมร่วงเฉพาะที่ โดยเฉพาะบริเวณที่ผมร่วงเป็นวงกลมหรือวงรี มีขอบเขตชัดเจน ตรงกลางไม่มีเส้นผม หนังศีรษะบริเวณนั้นไม่แดง ไม่เจ็บ ไม่คัน ไม่เป็นสะเก็ด หรือเป็นขุย บางคนอาจพบเส้นผมสีขาวขึ้นในบริเวณนั้นด้วย โดยบางคนอาจจะมีผมร่วงเพียง 1-2 หย่อม หรืออาจจะมากกว่า 10 หย่อมก็ได้ หากเป็นมากอาจลุกลามทั่วศีรษะ นอกจากนี้บางคนอาจจะมีขนตา ขนคิ้ว หนวดเครา ขนตามร่างกายร่วงด้วยเช่นกัน พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ อาการผมร่วงเป็นหย่อม เชื่อว่าเกิดจากการที่ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อรากผมตัวเอง ซึ่งสาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดได้อย่างไร โรคนี้อาจพบร่วมกับโรคอื่นๆ เช่นโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด โรคภูมิแพ้ทางจมูก หรือภูมิแพ้ผิวหนัง โรคไทรอยด์ และก็โรคด่างขาว ซึ่งโรคนี้สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ อย่างไรก็ตามพี่ปลาบอกเลยนะคะว่าโรคนี้รักษาได้ แต่ส่วนใหญ่รักษาไม่หายขาดค่ะ ผู้ที่มีผมร่วงน้อยก็จะเป็นไงล่ะคะ มักจะตอบสนอง ต่อการรักษาที่ดีกว่าคนที่เป็นผมร่วงที่เป็นบริเวณกว้าง ขณะที่ผู้ป่วยบางคนอาจหายได้เองตามธรรมชาติ แต่อาจกินเวลาเป็นปี บางคนเมื่อรักษาแล้วก็อาจกำเริบได้ใหม่หรือเป็นหายหายบ่อยครั้งนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 4 ผมร่วงจากเชื้อรา โอ้โห ทีเนียแคปิทิสนะคะ เชื้อราที่ศีรษะกลากที่ศีรษะอาจพบได้บ่อยในเด็ก เกิดจากการติดเชื้อรา โรคนี้จะทำให้ผมร่วงเป็นหย่อมๆ เป็นผื่นแดง คัน และเป็นขุยหรือสะเก็ด นอกจากนี้มักจะพบร่องรอยของเชื้อรากลากที่มือเท้าลำตัวหรือในบริเวณร่วมด้วยนะคะ เพราะนั้นสำคัญมากๆ ข้อที่ 4 ผมร่วงจากการถอนผม ผมร่วงจากการถอนผมนะคะ ที่เรียกว่าทิโคทิโลมาเนีย อะไรเหรอคะเนี่ย เป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กที่มีปัญหาความกดดันทางจิตใจ ด้วยสาเหตุต่างๆ เช่น ปัญหาครอบครัว ปัญหาการเรียน เด็กบางคนจะถอนผมเล่นจนเป็นนิสัย โดยจะมีอาการถอนผมตัวเอง จนผมแหว่ง หนังศีรษะบริเวณที่ผมร่วงจะไม่มีผื่นคัน หรือเป็นขุยจะพบเส้นผมที่เป็นตอสั้นๆอยู่มาก เนื่องจากผู้ป่วยถอนออกไม่ถนัด อันนี้สำคัญเลยนะ คอยสังเกตเลยนะคะ ถ้าใครชอบถอนผมอย่างเงี้ยแสดงว่ามีความเครียดอยู่ค่ะ ข้อที่ 6 ผมร่วงจากการทำผม เอ๊ะ มันเป็นยังไงเหรอคะ การทำผมด้วยการม้วนผมหรือย้อมสีผม รวมทั้งตัดผมเป่าผมหรือวิธีอื่นๆ อาจทำให้มีอาการผมร่วงได้ จากการที่หนังศีรษะอักเสบหรือเส้นผมเปราะแล้วก็หัก ข้อที่ 7 ผมร่วงจากโรคอื่นๆ เช่นผู้ป่วยที่เป็นโรค SLE หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง ก็อาจจะมีอาการผมร่วงผมบาง ร่วมกับอาการไข้เรื้อรัง ปวดตามข้อ มีผื่นปีกผีเสื้อขึ้นที่หน้า โรคเรื้อรังบางอย่างก็ทำให้ผมร่วงได้ เช่น ไทรอยด์ ซิฟิลิส โรคตับ โรคไต ข้อที่ 8 ผมร่วงจากยาและการฉายรังสี ยาที่อาจทำให้เกิดอาการผมร่วงมีอยู่หลายชนิด เช่น ยารักษามะเร็ง การฉายรังสีในการรักษามะเร็ง ยาป้องกันการแข็งตัวของเลือด ยารักษาโรคคอพอกเป็นพิษ ยาคุมกำเนิด และยาใช้ป้องกันโรคเกาต์ แล้วตอนนี้เราจะสังเกตอาการผมร่วงอย่างไรล่ะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ ให้ดูแลตัวเอง ถ้าใครมีอาการผมร่วงต้องระมัดระวัง อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจให้พี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องผมร่วงกันต่อเลยนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ เรามาสังเกตอาการผมร่วงกันนะคะ ข้อที่ 1 ผมร่วงที่ว่านี้เป็นเพราะผมเปราะและขาดง่าย หรือจำนวนผมที่ร่วงมีมาก หรือผมบางลง หรือผมไม่ขึ้นตั้งแต่เด็ก ข้อที่ 2 ผมร่วงมานานแค่ไหน หากนานหลายปี แต่เมื่อมองที่ศีรษะพบว่า ผมไม่ได้บางลงไป แสดงว่าผมอาจจะไม่ได้ร่วงจริง ข้อที่ 3 ผมร่วงวันละกี่เส้น หากร่วงเกิน100เส้นต่อวัน แสดงว่ามีความผิดปกติ ข้อที่ 4 มีร่องรอยผมร่วงเป็นหย่อมๆหรือไม่ หากมีแสดงว่าผมร่วงจริง ไม่ว่าผมจะร่วงวันละกี่เส้นก็ตาม ข้อที่ 5 ขนที่ร่วงด้วยหรือไม่ เช่นขนคิ้ว ขนตา ขนผิวหนัง หนวดเครา ข้อที่ 6 มีการอื่นร่วมด้วยหรือไม่ เช่นมีไข้ ปวดข้อ ผื่นขึ้นตามตัว ข้อที่ 7 อันนี้สำคัญนะคะ เคยมีประวัติเจ็บป่วยหรือคลอดบุตรในช่วงประมาณ 3 เดือนก่อนหรือไม่ ข้อที่ 8 เคยมีประวัติเสียเลือด เช่นแท้ง บริจาคเลือด ผ่าตัดในช่วงประมาณ 3 เดือนก่อนหรือไม่ ข้อที่ 9 มีโรคประจำตัวหรือรับประทานยาอะไรเป็นประจำหรือไม่ ข้อที่ 10 ประวัติครอบครัว มีใครเป็นโรคผมร่วงหรือไม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเช็คนะคะ หลายคนไม่เคยรู้เลยค่ะว่าครอบครัวนี้มีประวัติผมร่วง ก็จะทำให้เราผมร่วงได้ คราวนี้มาดูข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมร่วงนะคะ ข้อที่ 1 สระผมทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ 2 เป็นไงล่ะคะ อันนี้สำคัญก็คือหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีกับหนังศีรษะเช่นย้อม ทำสีตัดอย่างพร่ำเพรื่อ ข้อที่ 3 ไม่ควรเกาหรือขยี้หนังศีรษะแรงจนเกินไป ข้อที่ 4 หลีกเลี่ยงการดึงหรือถอนผมเล่น ถ้าหยุดถอนผมก็จะขึ้นได้ ในรายที่มีปัญหาทางด้านจิตใจ พี่ปลาเน้นและย้ำต้องไปพบแพทย์นะคะ เพื่อดูแลรักษาว่า เอ๊ะ เขามีปัญหาอะไรที่จะต้องช่วย ข้อที่ 5 ภาวะเครียดอาจจะกระตุ้นให้ผมร่วงมากขึ้น ข้อที่ 6 อาการผมร่วงในผู้ป่วยบางรายอาจหายเองได้ ไม่จำเป็นต้องรักษาทุกราย ข้อที่ 7 แต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นต้องไปพบแพทย์นะคะ เพื่อหาสาเหตุของโรคและให้การรักษาอย่างถูกต้อง เพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy Fish
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ